ข่าวดีลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีต้องฟัง หลายคนคงทราบดีปัญหาหนี้สินเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบ ต่อทุกคนในปัจจุบันโดยเฉพาะสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่กู้ยืมเงินไปประกอบอาชีพ แต่ต้องประสบปัญหาเพราะสมาชิกคนอื่นภายในกลุ่มไม่ชำระหนี้ คณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกรมการพัฒนาชุมชนออกมาตรการปลดหนี้รายบุคคลโดยมีรายละเอียดดังนี้ คุณสมบัติ 1. มีความพร้อมในการชำระหนี้ในส่วนของตนเอง 2. สมาชิกทุกคนในกลุ่มให้ความยินยอม การสมัคร ยื่นคำขอปลดหนี้รายบุคคลณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอในพื้นที่ที่ลูกหนี้ทำสัญญา ประโยชน์ที่ท่านจะได้รับ 1. หมดภาระจากการเป็นลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 2. ไม่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีแม้สมาชิกในกลุ่มคนอื่นจะไม่ชำระหนี้ ขอเป็นกำลังใจ ให้ลูกหนี้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกคน ผ่านพ้นปัญหาหนี้สินครั้งนี้ไปให้ได้ ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวดีๆเรื่องไหน มานำเสนอกันต้องคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ